ใส่ก่อนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันเผ็ด ปลาแดกนัวๆ เดี๋ยวเค็มเด้อ กินปลาแดก ใส่ผงนัว โอ้ย เสียดายเห็ด
นัวดูชวน
แนมให้เป็นน้ำตาลได้จ้า สำเร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บๆ จ้า